อืม เขาเรียกขนม ถังแตกใช่ไหม
จ้า
เอาไว้กินพรุ่งนี้ได้ไหมหนู
ได้
เอาเบเกอร์ไก่ แล้วก็หมูอย่างละชิ้น
อย่างละชิ้น
มันต้องลองดูไงว่าอร่อยเปล่า เออ
สองโลไหมเอาสองโล
เอาสักสองโลได้ไหม
ไม่ได้
สองโลได้ป่ะ
เลือกได้ค่ะ
เลือกได้เลยใช่ไหม คลองลอยมันอยู่ที่ไหนอ่ะ
ตำบลวังน้ำเขียว
อยู่
ตรงเกาะยี่สิบอะค่ะ
อยู่จังหวัดอะไร
อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบ
อ๋อ ประเทศไทยนะ
ประเทศไทย
อันนี้หน้าอกใช่ไหม เท่าไหร่จ๊ะ แปดสิบ อันนี้หน้าอกใช่ไหม เท่าไหร่จ๊ะ แปดสิบ
โอนได้ใช่ไหมคะสแกนได้ไหมโอนไม่มาอ๋อห้าสิบห้ามีพกตังค์มา
ไม่ไม่พกตังมาเลยอ่ะ รู้จักร้านร้านขายไก่ปะ เออยืมยืมเขาสแกนได้มั้ย น่าต้องถามก่อนว่าโอนได้หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นบทเรียนนะครับบางที มาซื้อของเนี่ยต้องถามว่าร้านไหนเขารับเงินสดร้านไหนเขาโอนได้จะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการให้เขาใส่ถุงเนาะ เออเออ
สมัยนี้นะต้องต้องโอนนะโอนไม่ได้ขายยากค่ะ
นะ
ถ้าโอนไม่ได้ขายยากนะตอนนี้
อืม
เพราะว่าบางทีเราไม่อยากไปกดตังค์ไง
ไม่บางทีผมพกตังตลอดนะเงินสดอะแต่ว่าเที่ยวนี้นึกยังไงไม่รู้ไม่เอาลงมา พอไม่เอาลงมาดันจะใช้อยู่ดิเห็นป่ะแปลกไหมเวลาเอามาไม่ใช้คือ กุ้งนะ กุ้งก็คือมนุษย์ที่ตายไปแล้วเกิดเป็นกุ้ง นี่คือสัตว์ สัตว์เดรัจฉาน ที่เกิดไปเป็นมนุษย์แล้ว เราต้องทำความดีไว้เยอะนะมนุษย์ นี่เห็นไหม เออเดี๋ยวเขาก็หมดเวรหมดกรรมแล้วเขาก็ไปเกิดใหม่แล้ว สัตว์ป่าเป็นอาหาร โอ้วนเวียนไปเรื่อย
นี่ปลาโอ
ปลาคือมนุษย์ที่ตายไปแล้วเกิดเป็นปลา จริง อาจจะเป็นญาติพี่น้องเราก็ได้ และชาติหน้าเราเราอาจจะเกิดเป็นปลาก็ได้ขอให้ทุกคนมีความสุขคิดดีทำดีพูดดีไว้ ก่อนจะตายจากโลกนี้ไป ให้คิดในสิ่งที่ดีอย่าไปคิดอกุศล ไม่งั้นเราจะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือตกนรกได้ โลตัสบางสะพาน
ไม่ไปเลยค่ะ
เอ้ย กล้ามเนื้อ ฝึกกล้ามเนื้อ นี่เป็นช่องทางธรรมชาติ ที่ ลูกค้ามาเดินตลาด ตลาดข้างโลตัสเลยแล้วฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นโรงพยาบาลบางสะพาน น้อย อืม ขายบ้าง มีมนุษย์ที่ตายไปแล้วเกิดเป็นน้ำ ทุเรียน อืม
หอยอีกอันนึงผัดกะเพรา
อืม ร้านเดิม อร่อย อืม อืมนี่ก็ห่อหมก กินไป น่าเดิม
รู้ทำที่อย่างนี้ไหมพวกนี้เป็นฝีมือกับเพชร
เออ อะไร
ป้า
หางหมู อืม ไก่ เดินมาไม่รู้ซื้ออะไร ทำไมวันนี้เขาตั้งร้านเร็วจัง ฮะ ปกติตั้งร้านเร็วขนาดนี้ป่ะ
ประมาณนี้แหละจ้า
ประมาณนี้เหรอหรือว่าผมเคยมาแต่ เคยมา
ยี่สิบ
เคยมาแต่ตอนเย็น
ใช่จ้ะ
อืม ก็เรียกขนม ถังแตกใช่ไหม
จ้า
สมัยก่อนเด็กๆเนี่ยเคยกินวงใหญ่ๆนะ
อืม มันใหญ่เขาตัดนะ
ใช่ใช่ เด็กเล็กก็ง่ายดีนะ สมัยเด็กๆผมเนี่ยเขาพายเรือมาขาย
อืม
ขนมถังแตกเนี่ยเหรอ
เออมันพายเรือมาขาย จำได้อยู่
ไม่ใช่นี่แหละฝอยทอง
นี่เหรอ ฝอยทอง ห่อหมก
ไปเหลียงผัดไข่
ห่อหมก ขนมครก อาหารญี่ปุ่น ก็เรียกซูชิอ้าวน้องเดินไปก่อนอ้าวเจอเจอเจอแล้วเจอ จะเดินไปก่อน
พ่อถือเองอันเนี้ย
ทำไมอ่ะ ถือได้
ใช่คือถือได้
ถือได้ไง นี่อะไรวะแฮมเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ด้วย อะไร มันกินมันอร่อยป่ะ
ไม่
มันอร่อยไหมลองดู
มันคนมันเคยกินก็ได้
ลองดูแต่ดูดิ อร่อย ลองดูก็ได้เบอร์เกอร์ ได้มีขนมครก เบอร์เกอร์
ไก่ไก่
เบอร์เกอร์
ไข่ไก่
เอาไปกินพรุ่งนี้ได้ไหมหนู
ได้
เอาเบอร์เกอร์ไก่ แล้วก็หมูอย่างละชิ้น
อย่างละชิ้น
มันต้องลองดูไงว่าอร่อยเปล่า เอาเอาเอาไก่เพิ่มอีกชิ้นหนึ่งก็ได้จะลองกินวันนี้ดู
เดี๋ยวจะกินวันนี้จะเก็บไว้พรุ่งนี้เป็นหกสิบเนาะสแกน
อันนี้เก็บไว้พรุ่งนี้ได้ใช่ไหม น้องใส่รวมไปเลยก็ได้ อ๋อน้องได้ได้ได้
มันใส่ไม่พอ สแกน
ไม่ทำเบอร์เกอร์ปลาเหรอ เบอร์เบอร์เกอร์เบอร์เบอร์เกอร์ปลาไม่ทำเหรอ
เคยทำแล้วแต่ว่าคนแถวนี้เขาไม่
ไม่ชอบอ๋อ
พร้อมเพย์เบอร์อะไรจ๊ะ
เราน่าจะทำ ทำให้อร่อยกว่าแมคโดนัลล์เนอะ ลองคิดสูตรคิดสูตรให้มันเจ๋งกว่าแมคโดนัลล์เจ๊งไปเลยอ่ะ ลองดูดิ
สอง
หรือว่าเบอร์เกอร์คิงเงี้ยทำให้เราให้มันติดใจเราอะไรเงี้ย
เก้า
เบอร์เกอร์ใส่พริกไทยดำอะไรเงี้ยนะเบอร์เกอร์แซลมอนอะไรเงี้ยเราต้องคิดแหวกแนวไปนะ
จ๋า แหวกแนวได้แต่คนไม่ซื้อ
อ๋อไม่ซื้อก็แจกฟรีเลยดิ แจกฟรีไปก่อนไงให้ติดใจแล้วคราวหน้าเราก็ใช่ไหมเป็นเทคนิคการขาย
แต่เขาบอกแค่แจกฟรีก็
แจกฟรี หนึ่งร้อย เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ไก่เบอร์เกอร์ แม่ค้าขนมครกยิ้มหวานเลย แม่ค้าขนมครกยิ้มหวานเลย
นึกว่าจะซื้อ
อืม
ยิ้มเพราะว่านึกว่าจะซื้อโอ้หมอนทองโลแปดสิบ มีลูกใหญ่โตแล้วเนี่ยดูดิ
นี้มีอะไรป่ะ
ของสด
ฝั่งนู้นไม่มีอะไร
มีของสดไง
ไม่ไป
ไม่ซื้อเหรอของสด
ไปดูก็ได้
ไม่ไปไป
ทุเรียนสับปะรด ขายสับปะรดกับทุเรียนนะ อืม อืมมันได้มันเยอะแล้วไง มังคุดเนี่ยเนี่ย
ไหม
เออเนื้อดีป่ะ
เขาเขียนไว้
มังคุดคลองลอย เออ
สองโลไหมเอาสองโล
เอาสักสองโลได้ไหม
ไม่ได้
สองโลได้ป่ะ เลือกได้เลยใช่ไหม คลองลอยมันอยู่ที่ไหนอ่ะ
ตำบลวังน้ำเขียว
อยู่อยู่จังหวัดอะไร
อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบ
อ๋อประเทศไทยนะ
ประเทศไทย
เป็นหน้านี้มันเป็นหน้ามังคุดเหรอ
ใกล้ไหว
อ๋อ
มันออกพร้อมกันตูมเดียว
มันจะมีอะไรนะที่ออกหน้านี้ก็คือทุเรียนกับมังคุด
เงาะมังคุดทุเรียน
อ๋อสามสามอย่าง มันจะหมดประมาณเดือน หมดประมาณเดือนอะไรกรกฎา
แต่
แต่ส้มนี่เป็นตลอดทั้งปีใช่ไหม อืม เออเป็นความรู้นะช่วงนี้มันจะเป็นช่วงหน้าทุเรียนมังคุด เงาะ
อะไรจ๊ะ
อันนี้ก็เป็นทุเรียนนะ จะมีก้านยาว จะมีอะไรก้านยาวเจ็ดสิบบาท แล้วก็หมอนทองเก้าสิบ
เกินแล้วค่ะ
สองโลครึ่งไหมคะห้าสิบ
ได้
ได้
สแกน
สแกนได้ใช่ไหม โอเค
ว้าว
เฮ้ยเฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็มี องุ่นด้วยนะ มีลิ้นจี่ด้วยมีแก้วมังกรมีฝรั่ง มีฝรั่งโลยี่สิบห้า นี่แก้วมังกรนี่โลอะไรแก้วมังกรนี่โลสามสิบ สามสิบ แก้วมังกรโลสามสิบบาท หกสิบร้อยหนึ่งนี่ร้อยหนึ่ง
พรุ่งนี้มีเบอร์เกอร์อย่างเดียว
น้ำ
จะเอาอะไร
อืม เป็นเส้นเพิ่งกินไป
ผัดหอยเนี่ยน่าจะเหลือ
เฮ้ย ผัดหอยไม่อยู่ฮะ
เดี๋ยวทำไง
อ่า ผัดหอย แล้วมีอะไรต้องทำผัดหอย
เอาไว้กินไหมทำแบบซุปอะไรไว้อย่างไว้อย่างหรือไหม
นะ
ผัดหอยแล้วก็ซุป
มาละ
โอ้
อืม ได้ได้ได้
ร้านขายร้อยแปดสิบ อันนี้เราเจ็ดสิบนี่ไงโครงเนี่ย
มาละซี่โครง โครงโครงกับไม่เอา
เรื่องเนี้ยมันอ่อน
โครงอ่อนก็มี กระดูกอ่อน
มันไม่ติดหนังอ่ะ ครับแพ็คหมดแล้ว
ขนาดนี้มันไม่ติดหนังแต่ไม่อ่อนแบบกระดูกนั่น เอาอะไรแบบนี้มันเป็นติดหนังถ้าเกิดมันโครงอ่อน
ใช่
ก็ติดหนัง
ร้านนี้ป่ะที่เคยซื้อ
มันก็ติดหนังนะแต่มันก็ต้องเปื่อย หรือจะเอาเป็น
ร้านนี้ที่เคยซื้อ
ไม่ไม่รู้จะไม่ได้ เอาไหม เอาไก่มาละ
ไก่มาละ ไก่มาละ
ได้
ไก่มาละ โลยี่ห้าห้าสิบ ไก่มาละ
สแกนได้ไหม
อันนี้หน้าอกใช่ไหม เท่าไหร่จ๊ะ แปดสิบ
ไปเอาหน้าอก
เยี่ยมมากนี่ทำมะระได้ใช่ไหม มะระใส่ไก่ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
มะระใส่ไก่ อ่า มะระมะระ ปลา ปูยังไม่ตาย ปูยังไม่ตายเลย
ไม่มีโหระพาเหรอคะ เอาโหระพาให้หนูสิบบาท
โหระพาห้าบาทได้ไหม <laughs> แกล้งเลย
จ้า
ปลูกเองเปล่ายาย เขามาส่งเหรอ เขามาส่ง บรรยากาศ ยามบ่าย ตลาดข้างโลตัสบางสะพาน
เดี๋ยวโหระพา โอนได้ใช่ไหมคะสแกนได้ไหม
คนโอนไม่มา
อ๋อห้าสิบห้ามีพกตังค์มา
ไม่ไม่พกตังค์มาเลยอ่ะ รู้จักร้านร้านขายไก่ป่ะ เออยืมยืมเขาสแกนได้มั้ย
โอนไม่ได้ จะลืมไปว่าเก็บโทรศัพท์มา
โอ้
มันลืมโทรศัพท์
อืม อ๋อไว้คราวหน้าเนาะ ผมก็ไม่เอาตังมาไงไม่มันอยู่ในรถ ลืมเอาตังมาไง นี่ปลา ปลาแดงๆอืม
ต้องถามก่อนว่าโอนได้เปล่าเพราะเราจะไม่
อืมใช่ใช่ใช่ คราวหน้าต้องถามก่อนว่าโอนได้หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นบทเรียนนะครับบางที มาซื้อของเนี่ยต้องถามว่าร้านไหนเขารับเงินสดร้านไหนเขาโอนได้จะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการให้เขาใส่ถุงเนาะ เออ ตัวจริง บางทีเราลืมเอาเงินสดมา ค้าแม่ค้าเขาคงจะขยันกันนักแน่นักหนา เออร้านนี้เขาโอนได้ต้องถามก่อนเวลาจะซื้อ
ของแก่ๆดูหน้าร้านแก่ๆไม่ได้ ไม่เต่านะครับ นะ มา
หืม
แดงก็ได้ สีแดงก็คนไปได้เลย
นะ เอาส่งไว้สิ
ดูแล้วคราวหน้าต้องถามก่อนว่าโอนได้ไม่ได้เมื่อกี้ไปถามร้านป้านู้นเขาโอนไม่ได้
ป้าเขาแก่
ใช่เมื่อกี้ผมผมผมลืมเอาเงินสดมาไงธรรมดาปกติจะเอามา
ป้าป้าแกจะ
ใช่วิธีแก้ปัญหาของเราต้องถามก่อน
ทำก่อน
เขาจะได้ไม่ใส่ถุงเก้อไงเข้าใจปะ
อ่อนไหมเนี่ย อ่อนมันคนหยิบนะครับ
มาละไหนมาละมาละมีปะ
ผู้ตายหาแก่ไปยัน
มาละมีปะ อ๋อโอเคโอเค
สมัยนี้นะต้องต้องโอนนะโอนไม่ได้ขายยากนะ
ฮะ
ถ้าโอนไม่ได้ขายยากนะตอนนี้
อืม
เพราะว่าบางทีเราไม่อยากไปกดตังค์
ไม่บางทีผมพกตังค์ตลอดนะเงินสดอะแต่ว่าเที่ยวนี้นึกยังไงไม่รู้ไม่เอาลงมา พอไม่เอาลงมาดันจะใช้ดูดิเห็นปะแปลกไหมเวลาเอามาไม่ใช้งงมากเลย
แม่กำลังกิโล
อันนี้อันนี้ถูกต้องนะเรียบร้อยนะ เรียบร้อยนะ นี่เสียงน่ารักดีนะเสียงเด็กๆเหมือนเสียงการ์ตูนเลยอะ เออมันเสียงการ์ตูนเลยป่ะ น้องคนหนึ่งเสียงเสียงเหมือนเด็กๆการ์ตูน ไอ้ไหนไหนมาคนนึง มาละ แล้วก็ โหระพา โหระพา
ได้เหลือไว้กินด้วยพรุ่งนี้
เออเออ
หมายของโหระพา
ได้ได้ ร้าน ขาย กับ เอ้ย ไข่เจียวเหรอ ได้ไข่เจียวอะไรไข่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 เจียวปลาหมึก ไข่เจียวไข่เจียว ก็มีทำเหรอเฮ้ย มีใครทำบ้างไข่เจียวปลาหมึก องุ่นลิ้นจี่ส้มเนี่ยอันนี้ก็ส้มมีน้อยหนาด้วยนะเนี่ยหน้าหน้าน้อยหนา แอปเปิ้ล อันนี้ก็คือ กุ้งนะ กุ้งก็คือมนุษย์ที่ตายไปแล้วเกิดเป็นกุ้ง นี่คือสัตว์ สัตว์เดรัจฉาน ที่เกิดไปเป็นมนุษย์แล้ว เราต้องทำความดีไว้เยอะนะมนุษย์ นี่เห็นไหม เดี๋ยวเขาก็หมดเวรกรรมแล้วเขาก็ไปเกิดใหม่แล้วเนี่ยปลา จับปลาเป็นอาหาร เกิดวนเวียนไปเรื่อย
ซื้อปลาโอให้ค่ะ
ซื้อปลาโอให้หมาตัวโอ้โหนี่ปลาอะไรตัวเบ้อเร่อเลย
ปลาโฉมงาม
ปลาเลยนะ
โฉมงาม
ปลาโฉมงามทำไมมันโดนฆ่าล่ะ ปลาโอ
ปูดำ นี่นี่ไม่ได้ฟิตใช่ไหมสดใช่ไหมคะ
สดจ้าปลาสดไม่ใช่ปลาฟิต
ปลาสดทำไมมันไม่ไม่
โอนได้ใช่ไหมคะ ห้าสิบใช่ไหมคะ
ปลาคือมนุษย์ที่ตายไปแล้วเกิดเป็นปลา จริง อาจจะเป็นญาติพี่น้องเราก็ได้
ยังว่า
ถ้าชาติหน้าเราเราอาจจะเกิดเป็นปลาก็ได้
ยังไม่รู้เลยจะเป็นอะไร
ใช่แต่ที่แน่ๆเราไม่กลับมาแล้ว
ใช่
จำไม่ได้แล้วไปแล้วไปรับ ป้าทำดีไว้เยอะ
ฮะ
เอาอะไรอีก ครบแล้ว อ่ะไป พอแล้วใช่ไหม ไม่เอาแล้วใช่ไหมจ๊ะ โอเคตอนนี้เราก็จะเดินกลับไปที่ รถแล้วนะครับตลาดตลาดเขาเรียกว่าตลาดแล้วนะ
ตลาด
นัดข้างโลตัสบางสะพานน้อย
กลางสะพาน
บางสะพานธรรมดาไม่มีน้อย โอ้อันนี้ก็เป็นโลตัสนะ มันก็จะมีไก่ห้าดาวมีร้านน้ำด้วย
จ้าจ้าจ้า
โชคดีจ้า โชคดี <laughs> ข้ามไปหมดแล้ว ก็ อย่าลืมมา อุดหนุน ตลาด ข้างโลตัสด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขคิดดีทำดีพูดดีไว้ ก่อนจะตายจากโลกนี้ไป ให้คิดในสิ่งที่ดีอย่าไปคิดอกุศล ไม่งั้นเราจะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือตกนรกได้ อย่างน้อยเราก็ ขอให้ได้เกิดเป็นมนุษย์นะ เทวดา ถ้ายังไม่ไปนิพพาน เป็นมนุษย์ก็ขอให้เกิดเป็นลูกคนรวยแล้วกัน นะ ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ วางก่อนเดี๋ยวค่อย ไม่รีบ ตลาดนัดโลตัส บางสะพาน